บ้านหรูเวฟสารินหลังแต่ง บุ้ง ใบหยก อยู่กินกับลูกทั้งสองไม่กลับเข้าวงการ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆ อย่างบุ้งสถีหรือบุ้งใบหยก ภรรยาของดาราเวฟสาริน ที่ทั้งคู่นั้นมักจะโพสต์รูปของลูกอยู่บ่อยๆ ในอินสตาแกรม ล่าสุดได้ถอยรถหรูคันใหม่ป้ายแดงราคาหลักสิบล้าน โดยได้โพสต์รูปคู่กับรถ และระบุแคปชั่นว่า คนที่อยู่ในทุกเหตุการณ์สำคัญงานนี้ เหล่าดารามากมายในวงการอาทิ บอยพิษณุ แท็คภรัณยู แจ๊สชวนชื่น เป็นต้น ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน แล้วก็อดโฟกัสทะเบียนรถป้ายแดงไม่ได้จริงๆ เพราะว่าสวยด้วยกับเลข ห้าสี่หนึ่งห้า ถือเป็นเรื่องราวดีๆอีกหนึ่งเรื่องของคนในวงการบันเทิง เมื่อบุ้งสถี ภรรยาสาวสุดที่รักของเวฟสาริน นักแสดงมากฝีมือได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวว่า เธอกำลังตั้งครรภ์อยู่ งานนี้ทำเอาแฟนคลับที่เห็นข่าวพากันส่องคอมเมนต์ และแสดงความยินดีกันยกใหญ่ ซึ่งก็ต้องคอยรุ้นกันอีกทีนะว่า เบบีในท้องของคุณแม่บุ้งนั้นจะมาหนึ่งหรือมาสอง แต่ที่แน่ๆ ทั้งคุณพ่อเวฟและคุณแม่บุ้งก็ได้เริ่มวางแผนจัดเตรียมพื้นที่ในบ้าน เพื่อต้อนรับลูกน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะๆ ทว่าถ้าหากใครสงสัยและอยากรู้ว่าบ้านในปัจจุบันของพวกเขานั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร สวยงามอบอุ่นดูดีสมระดับทายาทตึกใบหยก และนักแสดงมากฝีมือหรือไม่ ก็ตามมาชมกันได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสามชั้น มีเรือนสำหรับคนงานและบ้านสำหรับน้องหมาอยู่ด้านใน ซึ่งทั้งเว็บและบุ้งเพิ่งย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ไม่นาน การตกแต่งและการออกแบบเป็นไปตามหลักฮวงจุ้ยของอาจารย์เชียง ด้านหน้ามีทั้งสวนน้ำตกที่ตกแต่งไว้เพื่อความร่มเย็น และโรงจอดรถเต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์ที่บุ้งชอบสะสมอยู่ ถึงแม้ว่าตัวเธอเองจะขี่ไม่เป็นก็ตาม